ไปยังน้อแม่ขาว
อันมาซื้อยาให้เพิ่น
เออ ซื้อยาให้หลวงปู่วะ
จ้ะ
ฝนตกมื้อนี้พี่น้องอืมไปใส่บ่ได้ดอก พายุเข้าให้มันตกแน่นอนแม่ขาวเนาะ เออ มันแห้งมาแรงแท้ ตกมันถ่วมบ้านย่างเสียเบิ่งกันนะ กลางห่มท้ายครับพี่น้องครับ กลางร่มถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ฝนตกเต็มท้องฟ้าเห็นปลามาก็หวานแหลงได้ปลาคอหักคอใส่ของได้ปลาดุกหักเงียงคือกัน ได้แล้วก็เดินกลับบ้านเพื่อนบ้านเขาตามเป็นสายบางคนบอกว่าปลาดุกก้อยใส่มดแดงปลากระแยงก้อยใส่บักกอกปลาซิวหัวงอกออกมาเล่นจังกา ปลาคอมันก้อยบ่เป็นปลาเข็ง เหม็นเอาไปเฮ็ดปลาแดก <laughs> พี่น้องครับมากินของง่ายกันครับปฏินี้ กับข้าว อย่างแรกคืออะไรเอ่ย มาเปิดดูครับท่านผู้ชม พี่น้องครับ แม่บ้านเพิ่นแกงจิ้หรีดนะครับ แกงจิ้หรีด ใส่หน่อไม้ส้ม ที่ ยายนางเอามาให้นะครับ แกงจิ้หรีดใส่หยังแน่บัดนี้ครับ กะ ใส่ น้ำปูน้ำปลานั่นแหละพี่น้องครับแล้วกะ ขาดบ่ได้เลยก็คือ ผักอีตูเล่าวครับพี่น้องครับอืม ใส่ปลาแดกผงชูรสน้ำปลาเกลือ นิดๆน้อยๆครับ แกะปีกกิริออกแล้วครับอืม อาจารย์คมว่า เจ้าแจงกิริกินเนี่ยเด้อ บ่ใส่กับผัดใส่กับเพราก็ได้เพิ่นได้มาแจงใส่หน่อไม้ส้มครับพี่น้อง นี่คืออาหาร อย่างแรกนะครับ อาหารอันแรกพี่น้อง คือ แกงจิ้หรีดใส่หน่อไม้ส้ม พี่น้องครับ แซ่บเด้อ สมัยพ่อสมัยแม่เพิ่น บ่ใครมีจิ้หรีดหรอกครับตะกี้จิ้หรีดหายากหาน้ำก้อนขี้ไถ หา เป็นสามสี่หาชั่วโมงก็ได้บ่พอขัวครับตะกี้เขาเจ้าไปคนจีปัวมาแจงใส่จีปัวมันจะแซ่บพี่น้องครับแจงใส่อ่าหน่อไม้ส้มนี่จีปัวแห้งแต่แซ่บเด้อ อืมแจงแบบเล่าๆครับสรุปแล้วก็คือแจงใส่หม้อนี่แหละพี่น้องเอานี่คืออาหารอย่างแรก เก็บไว้ เดี๋ยวไปชมอาหารอย่างที่สองครับอาหารเช้าวันนี้ ส่วน อาหารอย่างที่สองก็คือ บัก เลนฟ้านะครับบักเลนฟ้าไปเผาไฟครับพี่น้อง อ่า ไปเผาไฟ แล้วก็มาเอา เกล็ดมันออกครับ เปลือกข้างนอกมันออกแล้วก็ ซอยไปสี่ครับแม่บ้านเพิ่นสิซุปนะ เพิ่นนี่บอกหลายเทียแล้วอย่าเอา โคกข้าสากไว้ เกี่ยวข้าไว้เพราะว่าเพิ่นสิซุปแล้วนี่ครับพี่น้องครับอุปกรณ์เครื่องปรุงมันเตรียมแล้วนี่บักนาวครับ ปลาแดก อันนี้น่าจะเป็น หอมครับ มีใบสะระแหน่หอมเปรย์ แล้วก็หอมสดผักบัวสด ข้าวคั่วพริกผง รสดอกรสดีผงชูรสหวานไปครับอันนี้คือ ปลาทูครับ เพิ่นสิก้อยนะครับพี่น้องครับสรุปแล้วเพิ่นสิก้อยแต่ว่าเพิ่นก็สิโขกใส่โคกครับ ถามมากินพี่น้องถามมากินนั่นอันนี้เหมือนกันครับผู้มักขมครับ แต่ว่าอาจารย์คมนี่ กินดิบเนี่ยครับตำบักหุ่งครับ นี่ละอาหารเช้ามื้อนี้พี่น้องครับผมมีหยังครับเป็นอาหารแบบอีสานบ้านเฮาครับ เออ ผู้ใดที่อยู่ต่างประเทศอยากกินก็มาเด้อครับเดี๋ยวสิให้แม่บ้านผมก้อยสู้กินบักลิ้นฟ้าครับบ่อึดบ่อยากหรอก บักลิ้นฟ้านะครับ จะเอามาโขกใส่โคกนี่แหละครับ กะ บ่ง่ายซะครับคันสิเอามือมาซาวซาวเลยมันสิบ่เข้ากันปานใดครับแต่ก็เอื้อนว่าก้อยบักลิ้นฟ้าใส่ปลาทูครับ ปลาทูนะครับพี่น้อง ปลาทูอาจารย์คมกลับไป ตึกเอาวิสาอยู่หน้าพุ่นล่ะพี่น้องครับเดี๋ยวนี้ปล่อยปลาทูไว้หลายนะครับ อืมแต่บ่จากกี่ตัวหรอกก็เลยมาปิ้ง สุก มาพี่น้องมาที่นี่กินข้าวงามกันครับ พี่น้องครับผู้มาเอากับเขาคนแรกครับ <laughs> ฝ่ายอยู่
มาเอากับข้าวอีกแล้วมื้อนี้ค่ะหิวข้าวค่ะ ได้เนี่ยให้ดังกินนะ ป้าดแกงหน่อไม้ส้มใส่ขี้หลีดกัน จะแซ่บเลยอ่ะ นี่หยังเนี่ยบักเล่นปลาก้อยบักเล่นปลาติ เป็นตาแซ่บจ้ะฮะ มาเอาน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องครับนี่คือผู้ที่มาเอากับเขาคนแรกครับ <laughs> ป้ายุ
จะแซ่บหลาย
ป้าบรินป้าอันนี้ตักเอาป้านี่อันนี้ มาพี่น้องที่มากินน้ำกันครับ
ไปเอาถ้วยมาใส่กันเนาะ
คนที่สองมาแล้วครับพี่น้องครับป้าตุ๋ยนะครับสิมาเอาก้อยอ่า มักลิ้นฟ้านะครับ
กินลิ้นฟ้า
แล้วก็ แกงกิริดครับมื้อนี้อาหารเล่าๆกินน้ำกันครับ <laughs> เพื่ออะไรอยากกินมาแล้วพี่น้องเด้อนะครับ พอดีเข้าเจ้าเปิดหอกระจายเข้าครับพี่น้อง เปิดหอกระจายเข้าเพราะว่า ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเกษียณครับ เพิ่นเกษียณพวกซุ่มปลัดอำเภอเพิ่นกสิมาแนะนำในการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเจ็ดใหม่พี่น้องพ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับอยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนครับพี่น้องความเจ็บจะสได้ความไข่จะสมีไปแล้วครับพี่น้องบ๊ายบายครับ
มากินน้ำกันแล้วจ้า